ตำนาน อาณาจักรล้านช้าง พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ พระธาตุหลวงสูงเสียดฟ้า ยืนเด่นตระหง่านสง่างามกลางนครหลวงอาณาจักรล้านช้าง มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาช้านานว่า สร้างขึ้นราวพุทธศักราช สองร้อยสามสิบหก เมื่อครั้งพระภิกษุลาวห้ารูป ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุของพระพุทธองค์ สัญจรจากอินเดีย กลับสู่นครเวียงจันทน์ และได้กราบทูลพระยาจันทบุรีประสิทธิศักดิ์ เจ้านครเวียงจันทน์ในช่วงเวลานั้น ให้สร้างพระธาตุขึ้นไว้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ กล่าวกันว่าพระธาตุองค์เดิมนั้นสร้างด้วยหินเป็นทรงโอคว่ำ ได้ก่อกำแพงล้อมไว้ทั้งสี่ด้าน ทางด้านบนพระธาตุก็สร้างเจดีย์ครอบพระธาตุองค์เดิมไว้ด้วย โดยมีความสูง เก้า เมตร กว้างด้านละ สิบ เมตร หนา สี่ เมตร ส่วนยอดของพระธาตุห่อหุ้มด้วยทองคำเปลว ที่มีน้ำหนักเกินกว่าพันปอนด์ เมื่อครั้งสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชเจ้า ได้ย้ายเมืองหลวงพระบางมาอยู่ที่เวียงจันทน์ได้หกปี จึงโปรดให้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่ ครอบพระธาตุน้ององค์เดิม ไว้ในราวปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้า พร้อมกับสร้างวัดขึ้นล้อมรอบองค์พระธาตุไว้ทั้งสี่ทิศ โดยตั้งชื่อว่าพระธาตุเจดีย์โลกจุฬามณี เข้าใจว่าคงจะได้คติการสร้างโลกจุฬามณีเจดีย์นี้ มาจากอาณาจักรล้านนา คราวที่พระองค์ทรงครองเมืองเชียงใหม่อยู่สองปี เพราะเป็นคติดั้งเดิมที่ปรากฏมีอยู่ในล้านนามาจนทุกวันนี้ แต่ชาวลาวเรียกพระธาตุเจดีย์โลกจุฬามณีว่าพระธาตุหลวง นอกจากนี้ สมเด็จพระยาชัยเชษฐาธิราชเจ้า ยังได้สร้างพระระเบียงสูงใหญ่ขึ้น โอบล้อมองค์พระธาตุ พร้อมกับทำช่องหน้าต่างเล็กๆรายรอบไว้ด้วย ตรงทางเข้าได้สร้างประตูไม้บานใหญ่ลงรักสีแดงไว้ทั้งหมด ขณะเดียวกัน บริเวณรอบองค์พระธาตุได้สร้างเจดีย์ยอดแหลมทรงสอบให้เป็นบริวาร รายล้อมไว้อีกชั้นหนึ่ง สำหรับองค์ประกอบส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นรูปสลักพญานาคพระพุทธรูปปิดทองตลอดจนลายกลีบบัวที่ประดับอยู่บนฐานปัด ก็มีความวิจิตรบรรจง นับเป็นศิลปะโบราณที่สอดคล้องกับองค์พระธาตุให้ดูเด่นและสง่างามทั้งสิ้น พระธาตุหลวงองค์นี้ตามตำนานอุรังคธาตุเชื่อกันว่า เริ่มแรกในอาณาจักรบริเวณถิ่นนี้เนื่องด้วยมีเสาหินสี่เหลี่ยมปักไว้เป็นเครื่องหมาย อันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่แสดงว่า พระพุทธศาสนาได้มาตั้งมั่นอยู่ก่อนแล้วครั้นพญาจันทบุรีได้ก่อตั้งเมืองเวียงจันทร์พร้อมกับพระอรหันต์ทั้งห้าองค์ ที่บวชเรียนมาจากกรุงราชคฤห์ จึงได้ช่วยกันสร้างพระธาตุเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ บริเวณกระดูกหัวเหน่า ขึ้นไว้เป็นที่เคารพบูชาโดยสร้างเป็นเจดีย์เล็กรูปอุโมงค์ ขนาดสูงสี่วาสามศอกกว้างยาวด้านละสี่วาไว้เป็นเบื้องต้น ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม มีนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสมาทดลองขุดค้น จึงได้พบพระธาตุองค์เล็กรูปทรงพีระมิดอยู่ใจกลางพระธาตุหลวง มีบันไดลงไปยังพระธาตุน้อยนี้ทั้งสี่ด้าน จากข้อมูลการขุดค้นประกอบกับหลักฐานที่พบ พระพุทธรูปและใบเสมาหินรุ่นเก่าทำให้นักประวัติศาสตร์ลาวเชื่อกันว่า พระธาตุหลวงองค์นี้คงจะสร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรเจนละ ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ อย่างไรก็ดีพระบรมสารีริกธาตุส่วนกระดูกหัวเหน่า ที่ประดิษฐานอยู่ในองค์พระธาตุหลวงที่สูงเสียดฟ้านี้ มีนิยายปรัมปราเล่าสืบต่อกันมาว่า นครเวียงจันทร์เป็นเมืองพญานาคผู้สร้างเนรมิตให้ไม่มีใครมารุกรานได้ เพราะมีพญานาคช่วยปกปักรักษาอยู่ ต่อมาเจ้านครเวียงจันทร์ถูกล่อลวงจากศัตรู ให้ปิดรูพญานาคซึ่งอยู่ใต้องค์พระธาตุหลวงนั้นเสีย จึงทำให้เจ้านครเวียงจันทร์ต้องผจญศึกสงครามและภัยพิบัติหลายครั้ง เช่นการเสียกรุงเวียงจันทร์แก่พม่าในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด รัชกาลของพระยาแสนสุรินทรฤาชัย การเสียกรุงให้แก่สยามในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง และในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ คือสงครามเจ้าอนุวงศ์ นครเวียงจันทร์ถูกเผาผลาญเสียสิ้นจนกลายเป็นเมืองร้างไปชั่วระยะหนึ่ง จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย สามสิบหก ข้าหลวงใหญ่ฝรั่งเศสได้เข้ายึดครองประเทศลาว และได้บูรณะพระธาตุหลวงขึ้นใหม่ ทำเป็นรูปหอคอย ทำให้ชาวลาวไม่พอใจ เพราะกลับกลายเป็นศิลปะแบบชาวตะวันตกไป ในช่วงเวลาต่อมาอีก สามสิบแปด ปี ประชาชนชาวลาวและสำนักฝรั่งเศสแห่งเมืองฮานอย จึงได้ร่วมกันซ่อมแซม แปลงองค์พระธาตุหลวงขึ้นใหม่ ตามแบบศิลปะของลาว ดังปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน การบูรณะใช้เวลาถึง สี่ ปี เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด องค์พระธาตุยืนยาวมาได้เพียง สี่สิบ ปี ก็เกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าลงมาที่ยอดพระธาตุหลวง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของลาว เป็นปีเดียวกับที่องค์พระธาตุพนมอันเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนชาวไทยและลาว ที่จังหวัดนครพนม ได้ล้มลงเช่นเดียวกัน การบูรณะพระธาตุหลวงได้เริ่มขึ้นใหม่อีกครั้ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ลักษณะรูปทรงของพระธาตุหลวงองค์ใหม่ มาจากคติจักรวาล อันมีเขาพระสุเมรุเป็นแกนกลาง เริ่มจากระเบียงและประตูทางเข้าทั้งสี่ทิศ เปรียบได้กับกำแพงจักรวาล ภายในระเบียง มีลานประทักษิณโดยรอบ ฐานองค์พระธาตุลดหลั่นกันสามชั้น หมายถึงโลกธาตุสามภูมิ คือมนุษย์โลก เทวโลก และพรหมโลก เหนือฐานชั้นที่สาม เป็นองค์ระฆัง คล้ายสถูป ที่ไซจีประเทศอินเดีย แต่ต่ำกว่าฐานบัลลังก์เป็นกลีบบัวขนาดใหญ่ รองรับยอดพระธาตุทรงดอกบัวสี่เหลี่ยม แบบพระธาตุพนม ลงรักปิดทองแวววาว ล้อมรอบด้วยธาตุบริวารอีก สามสิบ องค์ หมายถึงบารมี สามสิบ มีทศบารมี อุปบารมี และปรมัตถบารมีอีกสิบ ซึ่งล้วนเป็นบุญญาบารมี ที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ต่อสู้จนสามารถพิชิตพญามารได้ รูปลักษณ์ขององค์พระธาตุหลวงที่ยืนตระหง่านงาม ดูเสมือนหนึ่งป้อมปราการหลักยึดเหนี่ยวอันมั่นคง ของพุทธศาสนิกชนชาวไทยลาว สำหรับด้านหน้าองค์พระธาตุซึ่งทิ้งระยะห่างราว แปดสิบ เมตร ได้สร้างพระบรมรูปของสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชเจ้า ตั้งอยู่บนฐานสูงสีขาว พระหัตถ์ถือพระแสงดาบ วางพาดเอาไว้บนพระเพลา ดูประหนึ่งว่า ทรงเป็นกษัตริย์ผู้พิทักษ์ ปกป้องดูแลพระธาตุหลวง อันเป็นศูนย์รวมใจ พุทธศาสนิกชนคนลาวทั้งประเทศ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรานะคะ